ก็สวัสดีครับผมเช้าวันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมตอนนี้ก็ นอกสถานที่นะครับ อยู่นอกสถานที่นะครับผมกรุงเทพกรีฑานะบางกะปินะก็ บริการติดตั้งนอกสถานที่นะผมวันนี้นะเป็น Vios นะตัว E นะครับผม เป็น Vios ตัว E ครับก็กระจกเดิม ก็จะมีแค่ตัวปรับเลนนะปรับเลนไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับไม่มีพับนะครับ นี่ก็มีไฟตัดหมอกด้วยเดี๋ยวผมก็จะต่อไฟขึ้นนะตรงนี้ให้นะ ปกติมันไม่มีนะครับ โอเค เป็นตัว E นะผมตัวพับมือนะ แล้วก็กระจกไม่มีไฟเลี้ยวนะ เป็นตัว E สองพันสิบสามนะผมอันนี้ดูปีที่ปีที่ผลิตนะอันนี้จะเป็นเดือนนะ เดือนสิงหาอันนี้เป็นเบอร์สีนะครับผมอันนี้ก็ สามารถดูปีที่ผลิตได้นะครับรถใครรุ่นนี้นะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นอะไรที่ผมเตรียมมานะ ฝาครอบนะหนึ่งคู่นะครับสีหนึ่ง ดี สี่นะสีบอลแล้วก็มอเตอร์พับหนึ่งคู่สวิตช์ ชุดใส่ไฟปลั๊กเปิกนะครับ ก็ไฟเลี้ยวนะแล้วก็ นี่ครับผม กล่องพับ ออโต้นะ โอเคนะผมก็เดี๋ยวรอ ติดตั้งเสร็จนะผมก็จะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผม Vios ตัว E สองพันสิบสาม นะครับ ตัว E เดิมกระจกก็จะเป็นปรับไฟฟ้าพับมือนะไม่มีไฟเลี้ยวนะผมนี่ก็ ติดตั้งเพิ่มนะพับไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มไฟเลี้ยวด้วยใช้กระจกเดิมผมใช้กระจกเดิมทำนะอันนี้ก็ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับล็อกรถปลดล็อกรถนะ เป็นอะไหล่แท้ตรงรุ่นนะผมใช้ รับประกันให้เลย สามปีนะใช้มือพับได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่สวิตช์นะผมสวิตช์ก็ตรงรุ่นนะอันนี้ก็จะเป็น สวิตช์เดิมนะครับ นี่ก็กดพับเข้ามานะไม่ต้องกลัวผมมันก็จะวิ่งหาตำแหน่งของมันเองนะมอเตอร์ ผมกล้ารับประกันให้เลยสามปีนะครับ ซ้ายขวา พับกลางนะ ไฟเลี้ยว โอเค ข้างขวานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะผมไฟตัดหมอกนะถ้ามีอยู่แล้วผมก็จะต่อขึ้น ต่อไฟสถานะขึ้นเรือนใหม่ให้นะผมอันนี้ก็แถมให้นะถ้าไม่ทำมันก็ คันนะมันคันมือนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นการล็อกรถนะ ก็สังเกตได้ง่ายแน่นอนนะรถล็อกหรือไม่ล็อกนะสำหรับพับกระจกออโต้นะครับ ข้างซ้าย สวยๆนี่เป็นสีบอลนะผมสีบอลหนึ่ง ดี สี่นะ โอเคนะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนเดิมนะที่เปลี่ยนออกในฝา ก็แกนพับนะ โอเคนะผมก็เรียบร้อยนะ สำหรับคิวเช้าวันนี้ผมที่บางกะปินะกรุงเทพกรีฑา มาบริการติดตั้ง นอกสถานที่นะครับผมมาให้ถึงที่เลย ก็ติดต่อสอบถามได้ผมสนใจก็ติดต่อได้นะครับช่างกอบนะ มาบริการด้วยตัวเองนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยขอบคุณครับ